สวนพริกหวานรัชนนท์และสวนเมลอนจุ๋ย เป็นการทำเกษตรสมัยใหม่ ปลูกพืชเศรษฐกิจในระบบฟาร์มปิด ปลูกแบบใช้วัสดุปลูกไม่ใช้ดิน ให้ปุ๋ยและน้ำระบบไฮโดรโปนิก ควบคุมการให้น้ำอัตโนมัติ พริกหวานและเมลอนที่นี่ปลูกทั้งปี มีระบบการทำงานและการสร้างโรงเรือนแบบประหยัดทุกขั้นตอนปรับใช้ได้ให้เข้ากับทุนที่มี สามารถเข้าเยี่ยมชม และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทุกกระบวนการผลิต เจ้าของที่นี่พร้อมให้คำแนะนำอย่างดี ที่เมลอนจุ๋ยมีฟาร์มสเตย์ มีบ้านพักตากอากาศในฟาร์ม บรรยากาศฟาร์มสเตย์ พบกับกิจกรรมมากมาย การเรียนรู้การเลี้ยงไก่ไข่ กุ้งก้ามแดง กระต่าย และการทำเกษตรแบบพอเพียงในพื้นที่แคบๆ พร้อมรอต้อนรับผู้ที่จะมาศึกษาดูงานตลอดทั้งปีเลย พริกหวานที่นี่มีระบบการจัดการการผลิตได้รับมาตรฐาน GAP ปลอดภัยต่อผู้บริโภค
พี่ครับ พี่ครับ ไก่ไม่ไข่มีไหมครับ
มี เพิ่งต้มไปเมื่อวานนี่เอง
พี่ครับ พี่ครับ กุ้งก้ามแดง กล้ามมันแดงไงครับ
ถามจริงไอ้คนนี้ เขาเรียกกุ้งก้ามแดงไง
นี่ แล้วถ้ากุ้งกล้ามไม่แดง เขาจะเรียกกุ้งก้ามแดงหรือเปล่าล่ะครับ ถ้าเกิดกุ้งที่มันกล้ามไม่แดง เรียกกุ้งอะไรล่ะครับ ถ้ามันเป็นสีเขียวเรียกกุ้งก้ามเขียวได้
ไหมครับ <sighs> เหนื่อยกับไอ้เด็กคนนี้จัง ไม่รู้จะพูดยังไงกับมันแล้วเนี่ย